สวัสดีครับ เล่าหนังฟังข่าวนะครับ EP 6 ครับวันนี้มาไกลถึงชลบุรีแถวบ้านบึงพอดีมาส่งของนะฮะก็เลยถือโอกาสอัด ในรถนะเปิดแอร์มันก็จะมีสั่นมีเสียงกวนเล็กน้อยนะฮะ ก็วันนี้ก็อากาศเย็นนะตื่นมาโหเมื่อเช้าตื่นตอนตี 5พี่มีนัดไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลศิริราชนะตื่นแต่เช้าเลยอาบน้ำหนาวมาก วันนี้มาเมืองชลก็ดูเงียบๆไอ้ตรงที่โอเอซิสไอ้จุดที่มีของขายบนไอ้มอเตอร์เวย์อะจากเมื่อก่อนผมมาแต่ละครั้งรถจะจอดเยอะมากคนก็เดินกินตามร้านใช่วันนี้แม่งเงียบมากคุณไอ้ร้าน KFC ร้านอะไรปิดกันเต็มเลยนะคือปิดร้านไม่ได้เปิดเยอะมากเลยก็ อาจจะเพราะไอ้โควิดนี้ด้วยแหละผมว่านะ ก็แปลกตาไปเลยวันนี้มาเฮ้ย มันเงียบงี้วะ ก็ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะเพราะว่าตัวเลขเราก็ยังมีขึ้นขึ้นลงลงเนาะ อย่างเมื่อวานบอกไอ้คนเจอ100 กว่าคนเนี่ยแบบอะไรนะ ที่เข้าไปตรวจอ่ะคือบอกไอ้คนที่คุณเจอ1คนเนี่ยคุณก็ต้องตรวจกลับอีกว่าไอ้ 2-3 วันก่อนที่โดนตรวจเจอเนี่ยมึงไปเจอใครบ้างใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงทั้งนั้นเลยใช่ไหมก็รอดูกันนะฮะอย่างล่าสุดที่เยอรมันนะฮะนายกเยอรมันบอกว่า ให้ประชาชนน่ะสวมไอ้หน้ากากแบบ N95 และ N95 เวลาขึ้นพวก รถไฟฟ้ารถบัสรถอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะ เพราะมันป้องกันได้เพราะล่าสุดผมเห็นที่ประเทศในยุโรปประเทศไหนจำไม่ได้ละมีเด็กหญิงคนหนึ่งอ่ะไปกินข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วปรากฏว่าไอ้ร้านที่เขาไปเนี่ยช่วงก่อนที่เขากิน5นาทีอ่ะมีคนมากินก่อนเขาแล้วออกไปแล้วนะฮะแต่คนคนนี้ตรวจเจอเป็นโควิด แล้วก็อากาศมันก็อยู่ในร้านแล้วผู้หญิงเข้าไปนั่งกินทีหลังผ่านไป5นาทีก็ออกไป แล้วนั่งห่างจากจุดที่ไอ้ลูกค้าคนเก่าที่เป็นโควิดนั่งผู้หญิงคนนี้ติดโควิดคือในที่อากาศไทยเทไม่สะดวกในห้องแอร์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ว่า จะโดนไอ้เชื้อโควิดเข้า ติดเชื้อเนี่ยง่ายมากเลยนะเพราะว่ามันอยู่ในอากาศได้หลายชั่วโมงแล้วก็มันเคลื่อนไหวได้ถึง6เมตรนะฮะ ก็คือน่ากลัวฮะบอกตรงว่าตอนนี้เราก็ต้องระวังตัวเองเนาะ ล้างมือเช็ดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าได้ทำให้ บ่อยๆแล้วก็ ออกไปข้างนอกกลับมาบ้านไปไม่ได้ผมแนะนำอาบน้ำเลยครับอาบน้ำเลยนะเสื้อผ้าหน้ากากแล้วพวกที่ใช้หน้ากากผ้าพยายามใช้ครั้งเดียวกลับมาซักมี spare ไว้เยอะๆอ่ะซึ่งจริงๆแล้วหน้ากากผ้ามันช่วยได้ไม่ 100% ประมาณ 50% เอง คุณใส่หน้ากากผ้าถ้าผู้อยู่ในบริเวณที่มีคนมีเชื้อเยอะเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะติดก็มีนะครับจะบอกอย่างนี้นะฮะ เยอรมันเขาก็เลื่อนไอ้ล็อกดาวน์ไปอีกถึงกลางเดือนกุมภานะครับหลายๆที่เนาะ แล้วอย่างของเราเนี่ยเดี๋ยวเดือน1กุมภาจะเปิดเทอมผมก็อยากจะบอกไอ้ รัฐมนตรีศึกษา คิดให้มันดีๆนะเพราะโรงเรียนนี่แหล่งรวมเลยนะ เด็กติดไปคนเนี่ยเผลอๆจะติดกันทั้งห้องนะ คิดให้ดีเด็กมันจะโง่ลงมานิดนึงเรียนช้าไปหน่อยนึงไม่เป็นไรแต่ให้เด็กเราปลอดภัยสุขภาพดีดีกว่าไหมนะฮะ ก็ฝากเอาไว้ครับผมนะครับ ก็อย่ามาคุยเรื่องลุงพลฮะเห็นเป็นข่าวเมื่อวานเนาะ ที่นักข่าวไปลุมอะไรสัมภาษณ์แกแล้วแกก็มีออกเอ็กซ์ไซส์กับนักข่าวนะก็ช่องอมรินทร์เนาะ ก็คือผมมองเคสไอ้ลุงพลเนี่ยคือตอนนี้มันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะฮะรวบรวมหลักฐานโดยส่งศาลและศาลตัดสินเนาะ แต่ก่อนหน้านี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสื่อต่างๆก็เข้าไปหาแกก็ด้วยความที่แกเป็นคนดังหรืออะไรเขาพยายาม สื่อผมว่าสื่อนี่แหละสร้างแกให้ดังพวกยูทูบเบอร์อะไรก็เข้าไปหาแกก็จะเกาะ อาจจะเกาะความดังของแกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็แกเป็นไปร้องเพลงไปเดินแบบไปถึงขนาดจะได้ไปเล่นหนังอย่างนี้แล้วกันพอตอนนี้ปุ๊บ จังหวะขาลงก็ทุกคนก็เหมือนกับไปลุมแก ส่วนผมมาเฉยๆเพราะก็ไม่ได้ FC ไม่ได้อะไรก็ ดูข่าวก็เหมือนกับว่าแกก็ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะ ที่สงสัยว่าเรื่องไอ้คดีน้องชมพู่อะไรประมาณนี้ ก็ให้เป็นหน้าที่ของศาลหน้าที่ตำรวจดีกว่าไหมครับไม่ใช่มาโหมาตอนนี้ช่วงนี้ก็ ประมาณว่าตอนนี้คนอ่านข่าวก็จะเชื่อไปแล้วล่ะว่าแกเป็นคนทำทั้งที่ยังไม่มีหลักฐานยังไม่มีอะไรจากตำรวจออกมาเลยแล้วศาลก็ยังไม่ตัดสินใช่ไหมครับ ผมว่าเรารอดีกว่านะครับไหนก็รอมาตั้งนานให้ศาลตัดสินอ่ะ แล้วค่อยดูผลว่ายังไงเนาะเพราะตอนนี้แกก็คนคนนึงอ่ะอย่างผมเข้าใจในวันที่แกอารมณ์ร้อนก็คือ คงเครียดนะผมว่าจากคนที่ว่าโดนดึงไว้อยู่ที่สูงแล้วจังหวะขาลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนก็ทิ้งแกกันทั้งหมอผีทั้งอะไรอ่ะเซเลบดังๆไอ้นะเข้ามาหาถึงเวลาปุ๊บทิ้งกันหมดทนาย ก็เดี๋ยวดูกันนะครับให้เป็นเรื่องของศาลถ้าท่านตัดสินนะเนาะ ส่วนเราเป็นผู้รู้เป็นผู้ดูที่ดีอย่าเพิ่งไปเลือกฝั่งอย่าเพิ่งไปเหยียบย่ำมา มันอาจจะไม่เป็นที่เราคิดก็ได้นะครับใช่ไหมฮะหรืออาจจะพลิกใครก็ไม่รู้ก็อยากให้ติดตามข่าวกันแบบมีสติฮะอย่าไปใช้อารมณ์บางคนไปเม้มไปอะไรจังหวะเดี๋ยวมันจะซวยไม่ใช่อะไรเนาะ ก็ดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อเช้านี้ก็ฟังวิทยุนะฮะก็มี ที่อยุธยาก็มีเด็กอายุ11โดนละเมิดนะฮะ ก็ตามหาคนทำกันอยู่นะฮะแล้วก็ที่ อยุธยาก็มีเด็กอายุ14ก็โดนละเมิดจากครูแล้วก็นักเรียนที่โรงเรียนนะฮะ ผมสงสัยว่าทุกวันนี้ไอ้โทษอ่ะเกี่ยวคดีละเมิดเด็กอ่ะมันเบาไปหรือเปล่ามันถึงไม่ได้ไม่กลัวเกรงกันเลยอ่ะ ใช่ไหมครับเพราะบางทีไปติดคุกอ่ะติดคุกเสร็จเดี๋ยวทำตัวดีๆเดี๋ยวก็ต้องออกได้ลดโทษได้อะไรใช่ไหม ผมว่าโทษมันควรจะหนักกว่านี้มันเหมือนว่าคนไม่เกรงกลัวกฎหมายอะฮะใช่ไหมไม่รู้นะ แล้วพวกไอ้นักสิทธิต่างๆที่ออกมาปกป้องนักโทษผมอยากจะให้มองมุมถ้าเกิดไอ้คนที่ถูกกระทำอ่ะเป็นลูกเป็นหลานคุณอ่ะคุณจะรู้สึกยังไงนะฮะ คือเราต้องตัดวงจรตรงนี้ออกไปให้ได้อ่ะไม่ใช่แบบ มีอารมณ์นึกอะไรไม่ออกก็ใครเด็กอายุ14 11อะไรอย่างเงี้ยมันไม่โอเคเว้ยมัน เป็นเรื่องที่รับไม่ได้อะนะ ก็ดูว่าตำรวจจะตามจับได้ไหมหรือ ยังไงนะก็ผมอยากให้ปรับปรุงแต่เมื่อก่อนมีข่าวใช่ไหมที่ออกจะมาฉีดยาให้จูไม่แข็งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็เงียบไป คือบางทีการที่โทษมันไม่แรงพอมันทำให้คนมันไม่กลัวเกรงกฎหมาย ลองเป็นประหารหรือว่าจำต่อชีวิตแบบไม่ห้ามลดโทษหรือเรามันก็ต้องกลัวกันมั้งคิดมันจะได้คิดก่อนที่จะทำไอ้ถ้าทำลงไปโดนจับได้มันจะโดนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เข้าใจ คือทุกวันนี้ผมมองอะนะโทษอะน้อยไปหรือคุณอะคิดว่ายังไง แล้วก็เมื่อวานในข่าวที่ว่าเด็กผู้หญิงอะที่ว่าไปก็ไม่เด็กผมดูนะก็ ไปยืนชูป้ายหน้าไอคอนสยามอะแล้วก็ยามก็มาไล่อะนะป้ายจับจ้วงอะง่ายๆยามก็มาไล่ก็มีผลักเพิกกันแล้วก็มีข่าวว่ายามไปตบเด็กเลยก็มาแล้วก็โวยวายใหญ่โดนตบโดนอะไร ก็เรียกพวกเรียกพ้องมากันเต็มเลยตอนเย็น ผมจะบอกว่านะฮะถ้าผมคิดว่าโดนยามตบเป็นเรื่องใหญ่โตสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะฮะมันตบหน้าคนไทยค่อนประเทศที่รักสถาบันไว้คิดมั่ง ทำมันหลายๆเรื่องแล้วตอนที่มันทำขึ้นมาแล้วคนไทยหลายๆคนที่เขายังอยู่บ้านใจเย็นๆดูจับตาดูอยู่ เขาไม่โอเคแต่เขาไม่ทำยังไงในเมื่อระบบ ยุติธรรมของบ้านเรายังทำอะไรพวกนี้ไม่ได้อะแต่ถ้าล่าช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมตำรวจจับมาเสร็จปุ๊บศาลก็ปล่อยออกมาแล้วพวกนี้ก็ไปกระทำเหมือนเดิมอีกใช่ไหมครับนึกภาพตามนะบางทีศาลก็ตั้งเงื่อนไขห้ามทำเหมือนเดิมอีกแล้วเขาไปทำโดนจับอีกศาลก็ปล่อยอีกคือมันยังไงอ่ะ อย่างนี้ถ้าเกิดผมไปขโมยของในห้างเนี่ยผมโดนจับส่งศาลเนี่ย ผมขอประกันออกมาผมไม่ขโมยอีก ผมจะได้รับประกันอีกไหม คือมันต้องมีความเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบผมดูไม่โอเคอ่ะเพราะสิ่งที่พวกนี้ทำจะไม่ว่าจะคดี112 16 whatever มันเกินไปแล้วมันทำร้ายจิตใจคนไทยที่เขารักสถาบันอ่ะนะ ก็ไม่รู้ดิ อย่างที่ผมเคยบอกคุณจะไล่รัฐบาลคุณไล่ไปคุณด่าลุงตู่คุณด่าไปนะแต่ไม่ใช่ไปยุ่งเกี่ยวกับสถาบันท่านไม่ได้มายุ่งด้วย แล้วอยู่ยังเรียนไม่จบเลยบางคนแม่ง25ก็มี23 24ยังเรียนไม่จบเลยไม่ได้แต่ว่าเยาวชนมันไม่เยาวชนแล้วที่อเมริกาอายุเกิน16เกิน18เขาก็ถือเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ยัง22 23 24ยังเป็นกูยังเป็นเยาวชนอยู่ทำเรื่องแล้วอุ้ยกู innocent no man stupid นะ ก็ไม่รู้อ่ะก็ย้ำเหมือนเดิมตอนจบอ่ะแล้วคุณไม่หนีนะคุกแน่ๆผมบอกเลยนะฮะแล้วดูกันว่าจริงที่ผมว่าไหม ก็เช้าวันนี้นะฮะไอโครงการคนละครึ่งรอบเก็บตกล้านกว่าสิทธิ์ถ้าจำไม่ผิดนะเห็นคนก็เฮโลตื่นกันมาแต่เช้าเลยมาสมัครกันจนผมมาได้ตั้งแต่รอบแรกแล้วอ่ะก็ไม่ได้อะไรตรงนี้ใช่ป่ะเพื่อนผมเห็นโพสต์กันในเฟซอ่ะตื่นมากันก็ไม่ทันนะเพราะ9 นาทีหมดละ วันนี้ผมไปเดินแถววังหลังใช่ไหมก็มีผมตามร้านที่มีคนคุยเรื่องนี้เยอะมากเนี่ยตื่นมาแต่เช้าอุตส่าห์ก็ไม่ได้คนไม่ได้กันเยอะมากใช่ไหมผมก็ไปก็มีคนคุยเรื่องนี้กันเยอะเป็น topic วันนี้เลยก็ผมไม่รู้ก็เป็นโครงการที่ดีนะเพราะว่าผมคุยกับหลายๆเจ้าพวกพ่อค้าแม่ค้า ของขายรถเข็นต่างๆหรือร้านอาหารนะ แถวบ้านผมร้านข้าวขาหมูร้านข้าวมันไก่แล้วก๋วยเตี๋ยวแม่งรับกันหมด แต่ตอนแรกบางร้านไม่รับบางร้านรับไอ้ร้านที่ไม่รับมันเห็นร้านที่รับขายดีมันก็ไปทำเรื่องรับมันกลายว่ารับกันมันก็เป็นข้อดีนะฮะกับคนซื้อผู้บริโภคคนขายนะฮะแล้วก็คนขายถ้าเขาขายอะไรเยอะเขาก็ต้องไปซื้อ ไอ้ของที่ต้องมาขายใช่ไหมจากพวกโรงงานจากพวกอะไรใช่ไหมก็มันส่งถึงหมดเป็นรอบๆอ่ะมันไม่ใช่จบแค่คนซื้อกับคนขายใช่ไหมเขาต้องไปซื้อส่งใช่ไหมซื้อหมูซื้อไก่ซื้ออะไรปริมาณเยอะๆมันก็ถึงโรงงานถึงอะไรฮะมันก็เป็นข้อดีนะแล้วก็ข้อดีเขาไม่ให้ใช้ตามเซเว่นมันก็ดีมันได้กระจายสู่รายเล็กไอ้เจ้าสัวมันรวยเยอะละปล่อยมันไว้บ้างนะ มันไม่จนลงหรอก ก็โครงการของรัฐบาลผมก็ถือว่าเป็นอันที่ดีผมสนับสนุนนะอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยมามันเห็นน่ะแล้วผมชอบที่ว่าเวลาให้เงินประชาชนน่ะคือมันโอนตรงจากรัฐบาลส่งประชาชนไม่ผ่านคนกลางถ้าผ่านคนกลางคือจะมีการโกงกินเกิดขึ้นอย่างเมื่อก่อนไอ้ อะไรพวกเกี่ยวกับไอ้พวกเกษตรอะไรจะผ่านคนกลางต้องไปอบจตบอะไรบ้าบออ่ะฮะมันก็มีกินหัวคิวกินอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยมันโอนตรงจาก คลังรัฐบาลเข้าสู่ไอ้บัญชีของประชาชนมันตรงมันไม่ตกหล่นไปตรงไหนอะประชาชนเนี่ยรัฐบาลจ่ายมา 100% ประชาชนก็ได้รับ 100% ใช่ไหมครับคืออยากให้มองมุมนี้อ่ะ ทุกรัฐบาลมีข้อดีข้อเสียแต่เราก็ต้องมองทั้งข้อดีและข้อเสียมันข้อดีแล้วก็โอ๊ยแม่งเลวแม่งชั่ว มันก็ไม่มีใครดีไปหมดอ่ะอย่างรัฐบาลนี่หลายๆคนผมก็ไม่ชอบนะรัฐมนตรีหลายคนมันก็ทำตัวไอ้แป้งมันอะไรนะก็ไม่ค่อยชอบอ่ะนะไอ้ลุงนาฬิกาผมก็ไม่สนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ก็ต้องดูฮะ ได้ติดตามข่าวกันไหมครับช่วงนี้ราคาของ Bitcoin นะฮะ Cryptocurrency หรือว่า Digital Currency เนี่ยมันขึ้นไปถึงล้านกว่านะครับล้านสองล้านสามนะฮะซึ่งผมเองก็มีประสบการณ์ตรงกับ Bitcoin ก็คือผมตอนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยปี 2013 เนี่ยผมก็ศึกษาเรื่อง Bitcoin แล้วก็ขุดเหรียญขึ้นมาก็มีเหรียญอยู่จำนวนหนึ่งแล้วกันนะผมก็เก็บมาเรื่อยๆเพราะตอนที่ผมขุดเนี่ย1เหรียญมันเท่ากับ200 US ดอลลาร์นะฮะก็ตกประมาณ 6,000 กว่าบาทเอง แต่ปัจจุบันนะวันนี้มันอยู่ที่ล้านกว่านะฮะขึ้นไปทำ new high เลย new record เกือบล้านสามผมจำไม่ผิดนะ แล้วคนไทยก็แห่กันเข้ามาซื้อขายเก็งกำไรกันนะก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าการผันผวนมันมีเยอะมากเลยบิตคอยน์อย่างผมเนี่ย ทุกคนถามผมว่าทำไมไม่ขายนู่นนี่นั่นผมเฉยๆเงียบนิ่งๆผมเชื่อว่ามันจะไปถึงแสนเหรียญนะ ความเชื่อของส่วนตัวผมเก็บมาตั้งแต่ปี13นึกภาพเลย7ปีนะผมก็นิ่งๆผมไม่ขายเพราะทุนผมมันอยู่ 6,000 บาทนะตอนนี้มันอยู่ล้านสองอ่ะผมจะไปเดือดร้อนทำไมใช่ปะ ถ้าแบบว่าต้องเอาเงินไปนู่นนี่สำคัญเหรอผมก็อาจจะต้องขายถูกไหมเนี่ยนี่คือผมก็เก็บไว้เฉยๆเย็นๆไม่มีอะไรเพราะผมมองไปได้ไกลเพราะว่าด้วยความที่ปริมาณเหรียญในตลาดมีแค่21ล้านเหรียญนะฮะถึงจำนวนเหรียญบิตคอยน์นะ21ล้านบิตคอยน์ตอนนี้มันโดนขุดขึ้นมา 19.5 ล้านก็เหลือที่ให้ขุดได้อีกแค่ล้านกว่าเหรียญเองนะฮะแล้วมันขุดเริ่มความยากมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เห็นคนไทยเข้ามาเทรดเข้ามาอะไรกันก็ให้ระวังล่าสุดเห็นบริษัทที่รับเทรดไอ้บิตคอยน์มีปัญหานี่ นะระบบรวนหรืออะไรลูกค้าด่ากันเละเทะก็ไอ้กลตต้องออกมาให้แบบปิด ปิดปรับปรุงเลยหลายวันเลยก็เห็นอยู่นะก็ให้ระวังนะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะฮะอย่าไปคิดมันจะมองแต่ว่าได้อย่ามองแต่ว่ากำไรนะฮะมันไม่มีหรอก easy money นะครับ ก็ให้ลงทุนด้วยนะฮะ ความระมัดระวังนะครับแล้วก็อย่าเอาเงินร้อนมาเล่นของพวกนี้เป็นการเก็งกำไรใช้เงินเย็นนะเงินที่เราไม่ใช้อะไรที่เสียไปเราไม่เดือดร้อนนะฮะเอาเงินพวกนั้นมาเล่นจะดีกว่านะฮะ ก็มาเล่าสู่กันฟังฮะเรื่องบิตคอยน์นะฮะ ตอนนี้ผมก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ครับก็ได้แมวมา1ตัวนะฮะตอนได้มามันก็เกือบ3เดือนตอนนี้ก็จะ4เดือนละตั้งชื่อว่าmiwaเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูมันก็น่ารักนะมันมาเดินทางมาจากชุมพรก็มีเพื่อนผมอ่ะเขาอยู่ที่นู่นเนาะเขาบอกเขาลงโพสต์ว่ามีแมวมาแมวจรอ่ะ ผมเห็นรูปถูกชะตาก็เลยเอาตัวเนี้ยเป็นตัวเมียแล้วตั้งชื่อว่าmiwa ก็คือมันก็ซนน่ะนะคือไอ้เวลานอนมันนอนกลางวันเว้ยกลางคืนคือช่วง4 โมงเนี่ยมันก็จะนอนละ 2-3 ทุ่มก็ยังนอนพอ3 ทุ่มมันตื่นเสร็จแล้วพอเวลานอนผมมันก็จะเล่นทั้งคืนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง แล้วเล่นด้วยความเป็นแมวเด็กมันก็ไม่รู้นะเล็บมันก็คมบางทีก็มาเกาะตัวเราเนี่ยผมมีรอยข่วนเต็มตัวเลยรอยแมวอ่ะเขาตัดเล็บมาแล้วมันก็ยังคมอยู่ ก็ไม่รู้มันก็สนุกดีแล้วแมวมันก็น่ารักนะไอ้miwaนี่มันน่ารัก ขี้อ้อนบางทีก็มีงอนด้วยนะไปทำอะไรมาแรงๆอย่างเงี้ยบางทีวันนั้นนอนอยู่แล้วมันมา ข่วนขาผมเจ็บผมก็เอาตีนยันไม่ถีบยันมันก็กระเด็นลงเตียงไปเว้ยแต่พักวันนั้นเสร็จมันก็ไม่มาเล่นกับผมเลยนะมันย้ายที่นอนไปนอนตรงโต๊ะคอมผมเว้ย สักพักวันหนึ่งมั้งมันก็คงลืมว่าแหละคือมาเล่นด้วยเดี๋ยวก็มาอ้อนมานอนมาแง้วแง้วอะไรของมันอ่ะ อยากจะบอกบางทีการมีสัตว์เลี้ยงมันก็ช่วยให้เรายังไง happy อ่ะในเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันก็เรียกใช้คำว่าอะไรเด็กก็มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่เนาะ ที่มองมันเล่นเล่นกับมันมันก็ไม่รู้ว่าก็อยากบอกใครเหงาๆอะไรก็ลองหาสัตว์เลี้ยงหมาแมวมาเลี้ยงผมเลี้ยงแมวแล้วก็ดูแลกัน ผมจับอาบน้ำนะสมัยก่อนอยู่ที่อเมริกาผมมีแมวอยู่3ตัวผมก็จะอาบน้ำอาบน้ำทีก็รอยข่วนเต็มมือเลยแมวมันก็ไม่ชอบน้ำแต่เราก็ในเมื่อมันจะมานอนบนเตียงกูเนี่ยมันก็ต้องสะอาดผมก็จับอาบน้ำง่ายๆหลักการง่ายๆเลยนะฮะ ส่วนใครจะไม่ทาสแมวมันไม่สนมันผมเป็นเจ้านายมันเป็นลูกน้องผมเว้ยจะมาทงมาทาสไม่สนนะ นโยบายเรามีต้องปฏิบัติตามนโยบายถ้าอยู่ด้วยกันเราคิดอย่างนี้นะ ไอเราก็รักกันแต่มันก็ต้องมีกฎระเบียบใช่ไหมจะมาเล่นเลอะเทอะอะไรก็ไม่ได้นะฮะ ก็ลองดูว่าหาอะไรมาเลี้ยงกันจะได้ไม่เหงาช่วงนี้อยู่บ้านกันเนาะ โอ้หลายคนก็มีสงสัยสอบถามมาผมต้องใส่แว่นด้วย ไม่ใส่แว่นก็ได้นะ ไม่ใส่แว่น ที่ใส่แว่นเหตุผลเดียวคือผมอะแม่งไม่ค่อยมองกล้องเว้ยแล้วผมก็คิดว่ามันไม่โอเคในการที่เราจะคุยกับใครนะฮะแล้วเราไม่ได้มองไปที่เขาอะใช่ไหม ผมก็เลยใส่แว่นตัดปัญหาเลยคุณก็จะไม่รู้ผมมองกล้องหรือเปล่าอาจจะมีหันอะไรบ้างใช่ไหมถ้าไม่ใส่ดูไม่ดีอะนะก็เอาตกว่าเป็นแบบนี้แล้วกันให้ได้หายสงสัยกัน ก็ขอบคุณที่มาติดตามดูนะฮะก็มีถึงก็ไม่เยอะแต่ผมก็โอเคกับทุกคุณอุตส่าห์นะเสียสละเวลามาดูเนาะ ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าชอบคลิปนะก็ subscribe กดไลค์ให้ด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ผมนะหาข้อมูลหาอะไรมาเล่าให้ฟังเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับ บางเรื่องอาจจะไม่เข้าท่าแต่ไร้สาระหรืออะไรก็พยายามเนาะก็มีการพัฒนานะฮะบางเรื่องผมก็จะไปอ่านพวก magazine ต่างประเทศมาหาเรื่องที่ว่าพวกสื่อหลักๆเขาไม่เอาเรื่องนี้มาคุยเราก็จับมาเล่าให้ฟัง ให้คุณรู้ว่ามันมีเรื่องนี้ในโลกใบนี้ด้วยใช่ไหมก็อาจจะไม่สาระอะไรสำคัญอะไรกับการดำเนินชีวิตแต่ว่ามันเป็นเรื่องบางเรื่องที่ว่ารู้ไว้ก็ดีกว่าไม่รู้ เป็นเรื่องสุขภาพหรือวิทยาศาสตร์เรื่องผมสนใจเรื่องพวกเกี่ยวกับอวกาศเรื่องอะไรจะมีเล่าเรื่องผีด้วยประสบการณ์ตรงก็มี แล้วก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าผมจะมาเล่าเรื่อง ชีวิตผมสมัยอยู่ที่อเมริกา เกือบ17 ปีใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะว่าไปเจออะไรใช่ไหมครับ บ้านเมืองอะไรเขาเป็นยังไงนิสัยใจคอคนแต่ละรัฐแต่ละเมืองไม่เหมือนกันการกินการอะไรจะแปลกไปนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเป็นในซีรีส์ผมตั้งชื่อว่าอยู่กับลุงไม่ใช่ลุงคนนั้นนะ หรือว่า Life with Uncle Sam เพราะเราชอบเรียกชื่ออเมริกาว่าลุงแซมลุงแซมใช่ไหม ก็เดี๋ยวEP 1ก็จะมาไวๆนี้เดี๋ยวรอดูเลยก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม